สนุกเหรอครับ
สนุกครับทำไมผมต้องนอนใต้เตียงตลอดเลยฮะ
<laughs> ก็มาช้าไง
ใต้เตียงดาราฮะ
เออใต้เตียงเนี่ยคนมาเร็วเขาก็เนี่ยไปคนนี้
นี่ไม่เคยได้นอนเลยกับเขาเลยมี่
มัวแต่อยู่ในหลุม ไอ้นั้นนะสิหลุมหลบภัยอะสิน้องนุ่น
พี่นุ่นขึ้นมาเร็วๆยังเหลือที่ว่างอีกหนึ่ง ให้ผมหนึ่งเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหมฮะที่ว่างฮะ
ฟ้าจะผ่าป่ะลูก
มึงไม่ต้องเลยนี่กูจะให้พี่นุ่นขึ้นมานอน
<laughs> ทีเนย
ครับผม
มา มาช้าตลอดเลยนะครับลูก
ผมไม่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเถอะไปนอนใต้เตียงไปนอนใต้เตียงไป นอนใต้เตียงก็จะหลบไอ้นั้นได้ฟ้าผ่าได้
นี่งุยนี่งุยฟูปูปุยฟูปูปุยฟูปูปุยเฮ้ยตายไปแล้วฮะ
โอ้โหพอน้องโบไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ทำน้อง ทำน้อง เออนอนใต้เตียงก็แหละเออ
ผมนอนใต้เตียงก็แล้วฟูปูปุย้ฟูปูปุยเฮ้ยจะไปฟูปูปุยแล้วฮะ
โอ ยเบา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 กับลูกเบากับลูก เบากันเบากันโอ้โหสารเสริญไม่เอากันแล้วเดี๋ยวจะเอาสารลงมาอันป่ะ ไม่เอาน้องน้องโบไม่เอาไม่ทำน้องค่ะลูก เล่นกันเฉยๆนะอ่ะพี่นุ่น พี่นุ่นขึ้นมายังเนี่ยเคยขึ้นมายังเนี่ย
นี่ยังไม่เคยขึ้นนี่
มึงก็มัวแต่นอนหลุมหลบภัย
ไอ้เบอร์มันแต่งตัวแล้วเว้ย
<laughs> นอนเลยนะ โอ้โหสงสารนินจาจังเลยเนาะอ่ะไปพี่นุ่น
ชีวิตผมมันน่าสงสารตลอดครับผมไม่เคยเข้าใจเลยเลยฮะ
เออเดี๋ยวซื้ออีกสองตัวลูก
แล้วฮะมาถึงเก้าอี้ฮะ
ลูกแมว
โอ้ยใช่ไหมทำไมฮะ
<laughs> ซื้อมาอีกสองตัวมันจะได้ตีกันให้นุงกันเลย ไปพี่นุ่นขึ้นไปนอนกับน้องเอออ่ะ
ยัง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 
โดนงับเกมน้อยไหวอีก
นี่ ทำไมเบอร์มันด่าดุจังอะมี่
อืมไอโบมันเป็นงี้แหละมันก็เริ่มจะเป็นไวทองมันมึงเลยอีนุ่น
ก็ไม่ดู
<laughs> มันเพิ่งจ่องจวบมันจะไวทองแล้วเหรอ
จุงจุงไม่ดูแล้วเหรอ
เออก็ว่างั้นแหละนี่ไอ้จวบเดียวเนี่ยมุ่นเข้าไปอยู่ในรูเนี่ยโอ้ยดูกรงเล็บ กลัวเลยวะ
กลัวทำไมฮะ
กลัวเวลามันตบผิด
ผมไม่มีพิษไม่มีภัยฮะผมเป็นแมวน่ารักฮะ
เวลามันตบผิด เวลามันตบผิดนะโหปวดเลยเนี่ยเล็บอ่ะ มันเป็นเสือไงเสือดาวเสือดำโอ้ยดูตาสิ ยัง
ทำไมฮะ
ยังไปแงะกันอีก
เป็นไงอะไรกันฮะ
แงะอะไรกันฮะเออนอนตอนนั้นน่ะดีแล้วเราจะไม่โอ้โหรู้สึก
ดีแล้วมือหนูใต้นั้นแหละสีเดียวกับเก้าอี้เฮ้ยสีเดียวกับโต๊ะเลย
เอาอะไรกันลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ย อย่าเอามือจุกขึ้นมือนิน
เอาน้องโบไม่เอาลูกนอนเลยครับลูกนอนใต้นั้นแหละเออเก้าอี้นี่เขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้นอนข้างบนหรอกนะเขานอนข้างล่าง ฝนเล็บข้างล่างก็ได้ฝนข้างบนก็ได้
ใช่ฮะเขาใช้ให้ชักประเภทฮะ
ครับเก่งมากครับ
นี่ไงฮะฝงฝงฝงตรงเนี้ย
ครับอ่ะพี่นุ่นไป
นี่แมวนี่นี่อย่างนอนมั่ง
อ่ะพี่นุ่นขึ้นไป เก้าอี้ว่างแล้วขึ้นไปโอ้โหกูต้องคนเป็นคอย
นี่นี่ฝนเล็บอย่างนี้
เออฝนให้ดู
นี่ฝนโชว์
ฝนให้ดูให้เอฟ ซี ดูว่าเป็นอย่างนี้ที่ฝนเล็บ
วิธีทำต้องทำอย่างนี้
อืมข้างล่างก็ฝนได้
นี่ทำอย่างนี้
ข้างบนก็ฝนได้อือหือมีแก่เอ้ยเมื่อคืนมึงมัวแต่นอนหลุมอวกาศเขาต่อเก้าอี้กันโอ้โหโชว์ตัวกัน
ไปห่างใครพอมาฮะ
ครับอ่าน้องโบหิวกิน
พี่นุ่งผมขึ้นไปนอนได้ไหมฮะ พี่น้องเอาผมขึ้นไปนอนด้วยได้ไหมฮะ
พี่นุ่นก็จะยอมไหมนะโอ้โหฟ้าหลอดไปกำลังเลย
มี
ไอโบเป็นไงหิว
หิวเล่นเหนื่อยตกมาจนปวดมือหมดแล้ว
โอ้ดีวะข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้เนาะว้าเก่ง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 
ตัวอะไรนี่
ตัวอะไรละดำไอ้นั้นมันงูบองหลาม
นี่มันไง
เออโอ้โหนี่มันนอนดีวะข้างล่างอ่ะเออนอนล่างแล้วไม่ต้องไปแย่งเขาข้างบนหรอก
นี่
เออนั่นแหละ
นี่ตัวอะไรอะขึ้นไหว
<laughs> ไอ้นอนข้างล่างได้ได้เปรียบว่ะ <laughs> ควักข้างบนดีจังเลยเอ้าโอ้ตะเถนหา
โอ้ยจะจะจะขาดไปแล้วฮะ